สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube เชฟทิปคนเดิม แล้วก็สวัสดีไปทาง YouTube ช่องเชฟทิป Channel ด้วยนะครับ รับชมพร้อมๆกันนะครับสำหรับ แนวทางตัวเลข ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาเจ้าที่แรงนะครับ ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาเจ้าที่แรงนะครับ สถานที่แห่งนี้หลายๆท่านจะคุ้นเคยดีนะครับ เพราะว่าเชฟจะเดินทางมาขอตัวเลขนำโชคกับพ่อปู่บ่อยนะครับ แล้วก็ได้เลขนำโชคอยู่ เป็นประจำนะครับ ต้องบอกว่าเป็นประจำเลยนะครับ ก็มีไม่กี่งวดนะครับที่ตัวเลขจะไม่เข้านะครับ ส่วนใหญ่แล้วมาขอปู่ทีไรปู่กับย่าแม่ย่ามักจะเมตตานะครับ แล้วครับเชฟจะขออนุญาตทำพิธีนะครับ เอาละครับเลขฝาเครื่องดื่มนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ เลขฝาเครื่องดื่มนะครับที่จะถวายปู่นะครับ เป็นตัวเลข493 หรือว่าจะมองเป็น 498 ก็แล้วแต่นะครับ 493 498 นะครับ ส่วนด้านในฝานะครับ อย่าลืมนะครับ พรุ่งนี้นะครับมีลาวพัฒนานะครับวันศุกร์นะครับ ข้างในฝานี่ออกบ่อยนะครับ พรุ่งนี้ลองมาลุ้นกันดูนะครับ หรือจะไปรัฐบาลไทยนะครับ 493 หรือว่า 498 นะครับลองลุ้นกันดูนะครับ 493 498 นะครับ อย่าลืมนะครับสำหรับงวดนี้ เลขฝานี่เข้า 3 ตัวตรงๆมาแล้วนะครับ งวดก่อน 336 นะครับ 336 46 นะครับ เลขช่วงนี้เข้าบ่อยอยู่นะครับ เอาละครับเชฟจะจุดเลขธูปนะครับ ซึ่งเลขธูปก็เชฟก็ได้ตั้งจิตขอกับพ่อปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมานะครับ ก็จะจุดเลขธูปเสียงทายเป็นเลข 2 ตัวล่างนะครับ 2 ตัวล่างจะสีเขียวนะครับ แล้วก็ 3 ตัวเลขท้ายรางวัลที่ 1 นะครับ ลุ้นเลขล่าง 2 ตัวนะครับ แล้วก็เลขท้ายรางวัลที่ 1 เลขท้ายรางวัลที่ 1 ก็จะเป็นเลขธูปพญานาคสีแดงนะครับ แล้วก็ธูปพญานาคสีเขียวก็จะลุ้นเป็นเลขธูป2ตัวล่างนะครับ เอาละครับเพื่อนๆทางบ้านนะครับ ก็สามารถตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ขอกับพ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็เจ้าย่าศรีปทุมมาได้นะครับ เพื่อนๆท่านไหนอยากจะตั้งจิตขอนะครับ ก็ลองดูได้นะครับ แล้วก็อยากจะแก้บนกับพ่อปู่นะครับ ก็แจ้งเชฟมาได้นะครับ เดี๋ยวเชฟก็จะตั้งขันห้านะครับ แก้บนให้นะครับ อยากจะแก้บนด้วยอะไรก็นะครับ ตั้งจิตเอานะครับ เอาละครับระหว่างรอเลขธูปนะครับเชฟจะขออนุญาตเสี่ยงทาย CMC นะครับ จะขอเสี่ยงทาย CMC 2 หมายเลขนะครับ กับพ่อปู่ แล้วก็ แม่ย่านะครับแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ เอาละครับหมายเลขที่1นะครับ ได้หมายเลข1นะครับ ได้หมายเลข1นะครับสำหรับ CMC ที่ได้ตั้งจิตขอกับพ่อปู่ศรีสุโธและก็ เจ้าย่าศรีปทุมมานะครับเอาละครับ เชฟมีหมายเลขอย่างละ2อันนะครับเชฟก็จะวางไว้เลยนะครับ เอาละครับครั้งที่2มาแล้วนะครับเป็นหมายเลข6นะครับเอาละครับ1661นะครับ1661ก็ระวังตีลังกาด้วยแล้วกันนะครับเลข6ตีลังกาเป็นเลข9นะครับ9119นี่ก็ นะครับเชฟว่าเลขสวยอยู่นะครับตรงใจอยู่ด้วยนะครับ เอาละครับลองลุ้นดูนะครับ61นะครับ61คือหมายเลขที่เสี่ยงทายได้นะครับ แต่ว่าก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมตีลังกาด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่า นะครับเลข6กับเลข9นี่ นะครับต้องตีลังกานิดนึงนะครับกัน นะครับเขาเรียกว่าอะไรนะครับซื้อเลขไม่กลับตับแตกนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะไปลุ้นเลขธูปกันนะครับว่าพ่อปู่กับ แม่ย่าศรีปทุมมานะครับจะเมตตาให้ ตัวเลขอะไรนะครับ เอาละครับ3ตัวเลขท้ายรางวัลที่1มาด้วย น่าจะเลข5คือจริงๆต้องบอกว่าเป็นเลข5นะครับแต่ว่าหัวดำแบบนี้ จะหมายความว่ายังไงเนาะ นะครับจริงๆคือเลข5นะ ส่วน2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างโอ้มาด้วยเลข3นะครับ เลข3นี่เลขดังเลยนะครับ เลขดังเลย3113 31นะครับ เลขนายกรัฐมนตรีคนที่31นะครับก็เรียกได้ว่ามาแรงทีเดียวนะครับ31 37 38เนี่ยโอ้เป็นเลขดังเลยนะครับ เลขเกี่ยวข้องกับนายกอุ๊งอิ๊งนะครับ อายุก็เพิ่งจะ38เต็มไปเมื่อวันที่21นะครับแล้วก็ เป็นนายกลำดับที่31นะครับได้รับการแต่งตั้งในเดือนสิงหาคมก็คือเดือน8นะครับ ก็ไม่รู้จะเป็น318ไหมนะครับ เอาละครับมาที่เลข3นะครับแล้วก็ โอ้โหเนี่ย31เลย นะครับคือ เมื่อกี้เชฟสังเกตเห็นนะครับว่า ในลูกแก้วเนี่ยเหมือนจะมีตัวเลข ในลูกแก้วอันนี้ลูกแก้วเป็นลูกแก้วที่เชฟอัญเชิญมาจากคำชะโนดนะครับบูชามาจากคำชะโนดนะครับ นี่ครับเหมือนมีตัวเลข ถ้ามองจากมุมนี้นะครับเชฟคล้ายๆว่าเป็นเลข9หรือเลข5เนี่ยครับ แล้วก็เหมือนข้างล่างเหมือนจะเป็นถ้าไม่7ก็ เหมือนเป็น59 593หรือว่า597เนี่ยนะครับ หรือไม่ก็9 9 997 993อะไรเงี้ยนะครับ ในลูกแก้วนะครับเชฟหมายถึงในลูกแก้วนะครับเอาลองดูแล้วกันนะ มันมีตัวเลขขึ้นมานะครับ เนี่ยจริงๆเลข3เหมือน97 597อะไรเงี้ยนะครับ เอาละครับเลขธูปก็3ตัวเลขท้ายรางวัลที่1นะครับที่เชฟแอบลุ้นนะครับ ก็คล้ายๆโอ้โห มองยากนิดหนึ่งนะครับ คือจริงๆควรจะเป็น516แต่ว่า6ดำ6แบบดำเลยนะครับ หรือว่าจะเป็น510หรือว่า จะตีลังกาเป็น9 519 915แต่ก็ต้องบอกนะครับว่าเลขทูปคือ516นะครับแต่ว่าด้วยความที่ หัวเลข5ก็ดำเลข6ก็ดำนะครับเอ๊ะนะครับ พ่อปู่จะสื่ออะไรหรือเปล่านะครับ เอาอีกข้างหนึ่งนะครับเหมือนจะเป็น3 39ไหม39หรือ30เนาะนี่ นะครับ39หรือ30นะครับ ก็สาธุนะครับ แต่จริงๆในลูกแก้วนี้ก็เหมือนจะเป็นหูรูปคล้ายๆเหมือนพระสงฆ์เลยนะตรงมุมนะครับ มุมสีส้มๆนะ เหมือนพระสงฆ์นั่งมองเลยนั่งมองตัวเลขเลยนะครับ โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับโอ้สาธุเลยนะครับ เอาละครับมาครบแล้วนะครับ30 30กับ516นะครับ30กับ516นะครับ แต่ว่า เลข6มันดำ เลข5ก็หัวดำนะครับ เอาละครับก็ฝากไว้ให้พิจารณากันนะครับ ฝากไว้ให้พิจารณาดูนะครับว่าจะชอบชุดไหนอย่างไรนะครับ เอาละครับเพื่อนๆครับ คือเมื่อกี้เชฟได้ใช้กล้องอีกตัวหนึ่งถ่ายดูเอ้าทำไมเป็นเลข8นะครับ อยู่ๆเลขก็เปลี่ยนนะครับทุกคน อยู่ๆเลข3เปลี่ยนเป็นเลข8เนี่ยครับนะให้ดูนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับนี่ โอ้โหขนลุกเลยนะครับนี่เปลี่ยนไปได้ยังไงครับ เนี่ยครับให้ดูเลยนะครับ ให้ดูเลยนะครับ นี่เลข 3 เปลี่ยนเป็นเลข 8 นะครับ เลข 3 เปลี่ยนเป็นเลข 8 นะครับ เอาเชฟไม่ได้แก้นะ เชฟไม่ได้แก้ตัวเลขนะครับ เอาเดี๋ยวเชฟจะให้ดูนะครับว่า ในกล้องเนี่ย ไม่ได้แก้ตัวเลขนะครับ แต่มันเปลี่ยนได้ยังไงนะครับ เปลี่ยนได้ยังไงนะครับ อันนี้ลองดูนะครับ เชฟให้ดูนะ คือดูผ่านกล้องนะครับ แล้วก็ดู ตัวเลขนะครับ มันเปลี่ยนได้ยังไงนะครับ อันนี้โอ้โหนะครับเอาให้ดูชัดๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับ พอเล่นวิดีโอนะครับ คือหมายถึงว่าเชฟถ่ายวิดีโอนะ มันจะเป็นเลข 3 เลย แต่พอเลื่อนกล้องข้ามไป เนี่ยครับ กลายเป็นเลข 8 นะครับ กลายเป็นเลขเนี่ยครับเลข 8อัศจรรย์มากเลยนะครับ อันนี้ต้องบอกอัศจรรย์มากนะครับ เปลี่ยนไปได้ยังไงนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนะครับ อันนี้คือเชฟตั้งหน้ากล้องไว้เฉยๆนะครับ โดยที่ เตรียมที่จะถ่ายเป็นวิดีโอนะครับ คือในภาพเนี่ยจะเห็นเป็นเลข 8 กับ 0 แต่ถ้าเชฟถ่ายวิดีโอ ก็คือเริ่มถ่ายวิดีโอปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นเลข 3 เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ เดี๋ยวเชฟจะลองสาธิตนะ คือ เนี่ยตอนนี้ หน้ากล้องของเชฟก็คือเตรียมจะถ่ายวิดีโอนะครับ เตรียมจะถ่ายวิดีโอนะครับเดี๋ยวเชฟจะเริ่มถ่ายวิดีโอนะครับ เริ่มถ่ายวิดีโอ ปุ๊บนะครับเนี่ยครับพอเริ่มถ่ายวิดีโอนะครับ เลขธูปจะเป็นเลข 3 นะครับ เลขธูปจะเป็นเลข 3 นะครับอันนี้พอเชฟปิดปุ๊บ หน้าจอก็จะเป็นเลข 8 นะครับ เนี่ยครับคือ เกิดจากอะไรไม่แน่ใจเชฟไม่แน่ใจนะครับ เกิดจากอะไรไม่แน่ใจ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะให้พาไปดูที่เลขธูปคือเลขธูปตอนนี้ก็เนี่ยคือเป็นเลข 8 แล้วอะครับ เนี่ยครับคือเป็นเลข 8 แล้ว จากเลข 3 เป็นเลข 8 เอาแล้วเป็นเลข 8 ได้ยังไงนะครับ อัศจรรย์มากนะครับ พ่อปู่จะให้โชคนะครับ สาธุสาธุนะครับ เอาละครับเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังแนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นแรงใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ